เจ้าหญิงไท้ซูพยาจีเป็นเจ้าหญิงพม่าที่ยังมีชีวิตอยู่ของราชวงศ์คองบอง ราชวงศ์สุดท้าย เป็นพระธิดาในเจ้าหญิงเมียดพญากาเล ซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าทีบอ และพระนางสุพยาลัต พระองค์สมรสกับโกโก้นาย มีพระโอรสธิดาหกพระองค์ องค์ที่สองคือเจ้าหญิงไท้ซูพยาจี ซึ่งมีพระชนมายุยืนนานที่สุดกว่าบรรดาพระเชษฐา พระอนุชาและพระขนิษฐาทุกพระองค์ พระองค์เป็นพระราชนัดดาในกษัตริย์องค์สุดท้ายของพม่า ทรงเป็นสมาชิกอาวุโสของราชวงศ์คองบอง ว่ากันว่าเจ้าหญิงถูกทาบทามทรงมั่นให้เจ้าชายอนันทมหิดล ต่อมาเจ้าชายไทยเสด็จขึ้นครองราชย์ในนามพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เจ้าหญิงสมรสกับมองมองขิน ซึ่งเป็นทายาทของราชวงศ์มอญ มีบุตรชายสามคนและบุตรสาวสองคน เจ้าหญิงไทซูพยาจีแห่งพม่า สิ้นพระชนม์วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ นครย่างกุ้งเมียนมา สิริพระชันษา เก้าสิบเก้า ปี